สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับก็จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งก็จะมา reaction Danmachi หรือชื่อเรื่องไทยก็คือมันผิดรึไงถ้าใจอยากพบรักในดันเจี้ยนเนาะใน อี พี ที่สิบสาม หรือตอนที่สิบสามเนี่ยนะครับผม ซึ่งนี่ก็จะเป็นตอนจบของซีซั่นที่หนึ่งเนาะ ซึ่ง โอเคตอนที่ผ่านมาถือว่ามันมีประเด็นที่ว่าเบลนั้นแบบโดนล่อไป แบบ เขาเรียกไงโดนท้าประลองหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้กันเพราะมันอยากกระทืบเบลมันอยากฆ่าเบลโดยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันมันหมั่นไส้เบลง่ายๆเออ นั่นแหละแต่ก็มีคนอื่นตามไปช่วยกันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเฮสเซียก็แบบปลดปล่อยพลังเทพอะไรเงี้ยทำให้พวกนั้นแบบ โอเคถอยก็ได้อะไรอย่างงี้แต่ประเด็นตรงท้ายคลิปก็คือแบบเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างมันกำลังพุ่งลงมาใช่ป่ะ ซึ่งนี่ก็น่าสนใจนะว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืม กดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
何が起こっているんです。
บรรยากาศมืดไปเหรอ
ダンジョンは憎んでいるのさ。
ฮอ
こんなところに閉じ込めている俺たちをな。
หมายถึงเทพเหรอ
ウラノス、祈祷はどうした？こんな話は聞いてないぞ。
อูรัส อูรัสอะไรอ่ะ หุ้ย เฮ้ยไอ้นี่แม่งมันเหมือนบอสชั้นสิบเจ็ดเลยปะ เออไอ้เช่นมีคนตายแน่เลย แล้วมันลงมากลางอย่างนี้เลยเหรอ
ああ、やっぱり階層主か。
อ่าเป็นบอสจริงๆด้วย ตำนานแห่งไซมิเลียโอเค โอ้ย monster ยังมี reaction อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้คือ monster ตกลงมาจากชั้นบนหรือเป็น monster ที่อยู่ในชั้นนี้อยู่แล้ว
待ちなさい。本当に助けに行くつもりですか、このパーティーで。
อ่าถ้าตาม logic ธรรมดาคนธรรมดาจะไม่ไปช่วยแต่เบลมึงจะไปช่วยนะกูมั่นใจ ไอ้เว็บมันรู้อยู่แล้วอ่ะ ครับ
助けましょう。
<laughs> ผมว่าแล้ว
あなたはリーダー失格だ。だが間違ってはいない。
อ่ะก็จริง โอเคคุณริวจัดการเองใช่ปะ
ちぐささん、神様お願いします。みんな行こう。
<laughs> โอเคพวกมึงแม่งอยู่ในใต้บัญชาของเบลหมดแล้วทุกคนตอนเนี้ย
みんな無理するんじゃないぞ。
นี่แหละคือเวรกรรมที่มึงจับตัวเทพไว้ คำรามโอ้ โอ้ยมึงถึงเหมือนกันเนี่ยโดนต่อยแล้วไม่ตายอ่ะ
なんでなんでこんな
โอ้โห โอ้ไม่ได้พอด้วย โอ้ สวย โอ้โหเคเดลี่แม่งแบกมันเลยว่ะ
ベル様のお邪魔になるので運んじゃいますよ。感謝してくださいね。うちの底抜けのお人よしに。ぷい。
<laughs> โอ้ยลิลลี่แข็งแรงแข็งแรงมากนะเมื่อกี้เนาะที่แบบว่าแบกมันไปได้อะ
じゃありゃ。
ボルス！ありったけの武器と冒険者を集めなさい。階層主を討伐します。
バカ言うな、アンドロメダ。あれはただの階層主なんかじゃ。
退路はすでに断たれました。
โอ้
私たちは事実上この階層から脱出不可能です。
อ๋อต้องสู้อย่างเดียวใช่ป่ะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
あれを倒さない限りここから抜け出すことはできないでしょう。
ちきしょうめ。てめえら、あの化け物と一戦やるぞ。
โอเคมา
街にいる連中を全員駆り出せ。臆病風に吹かれたやつは二度とこの町の立ち入りを許さねえ。
โอเคคือง่ายพวกมึงต้องมาสู้อ่ะ
冒険者の意地を見せやれ。
อ่า โอเค ตัดไม่เข้างี้เหรออือ
早く離脱しなさい。
แรงไม่พองี้ป่ะ อุ้ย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 
ウィル・オ・ウィスプ
โอเคเนี่ยท่านี่โคตรโกงอะของเวฟอะ
ー。まずい。
อุ้ยมันยังจะคำรามต่อเหรออู้สวย โอ้โหริวแม่งโคตรเก่ง
すまん。
やはり通常の階層主とは違う。
ทำไมวะ
ポテンシャルはレベルファイブに届く。
โอ้เหรอ
リオン、援軍です。
เท่ว่ะ
今から町の魔導士たちが詠唱に入ります。あなたはこのままゴライアスの注意を引きつけて。わかりました。私とあなたで敵の意識を分散させましょう。
โอเคโอเค
え？
<laughs> ช่วยกันคือแบบมึงก็ต้องช่วยงานกูอะถ้าอย่างนั้นอะ
よし、てめえら、アンドロメダがおとりになる。心置きなく詠唱を始めろ。
<laughs>
一発でかいのぶっ放してやれ。
โอเค คงจะมีมหาเวทใช่ปะ
ボルス、覚えておきなさいよ。
時間を稼げ。詠唱さえ終われば。ん
อุ้ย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  คนนี้คือตัวแท้งเหรอ อู้ โอเคโอเคโอเค
さすが。
โคตรร่วมมือร่วมใจกันเลยตรงนี้
獲物はいくらでもある。潰れたらさっさと交換しやがれ。元より寄せ集めだ。連携なんざ捨てろ。互いの邪魔にならなきゃいい。自分のやり方で戦え。
โอ้ <laughs> ทำไมมันน่ากลัวอย่างว่าฉากของริวแต่ละฉากเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตายหานะมึงอะ โยนไป
何
อู้สวย โอเคเบลเบลทำ damage ได้อยู่ ไล่บอสประจำชั้นตัวนี้มันเก่งกว่าทั่วไปด้วยใช่ปะ
よし、前衛引け。とんでもねえのぶち込むぞ。打ちやがれ。
มา โอ้โห โอเค โอเค เฮ้ยใช้ได้เราได้คิดว่ะ แต่ผมว่าไม่น่าตายนะ อือ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
一気にケリをつけろ。
まさか。
อะไรอ่ะ power up นี้ป่ะ หรือแบบ
おい。
เฟสสองนี่ว่าในเกมอ่ะ regenerate ด้วย
自己再生。
ฟื้นฟูตัวเองเอาไอ้เชี่ยถ้าจะสู้มันจบยังไงวะเนี่ย โอ้แล้วทำฉากเป็นสีแดงอีกน่ากลัวกว่าเดิมอีก เละหมดเลยทุกคนอ่ะ มันเฮ้อเฮ้อเฮ้อทำเหี้ยอะไรล่ะ โอ้แล้วมีมันมี monster จากที่อื่นมาอีกเนาะ โอ้ยแค่รับมือตรงนั้นก็ยากแล้วอ่ะ
クラネルさん。
リュウさん。
クラネルさんは周囲のモンスターを、私たちがゴライアスを抑えます。
โอเค
このまま蹂躙されるわけにはいきません。時間を稼げば動ける魔導士がもう一度魔法を放てます。
โอเค
それでもダメならもう一度倒すまで。
โอ้ผมชอบ
何度でも。
แววตาเขามากอ่ะ
ご分を。
ครับผมคนทำแอนิเมชันเขาดูแบบเน้นที่ริวมากเลย <laughs> ใช่ป่ะทุกช็อตเลย อ่าเอาอาร์คอนอสมาแล้ว
ヘスティア様、サポーターくん、無事だったか。ありったけの装備を集めてください。聞こえたね。町に戻ってよろしく頼むよ。シグサ様はさっきの爆発で飛び出していった。きっとオウカ君たちのところだろう。あ、
อะไรอะ
これは。
อาวุธของเวฟปะ
リオン、あなた死にますよ。
แล้วเรียกว่าลีออนด้วยลีออนคือ ชื่อในวงการเหรอหรือยังไงวะ
私も相応の働きをしなくては。
แต่ฟื้นฟูเร็วมาก
魔石を狙おうにも硬すぎる。このままではいずれ。それでも
อุ้ย
望みがあるのならば。
ถ้ายังมีหวังก็ต้องสู้ต่อ แต่แม่งมึงทำให้แบบไม่มีความหวังเลยว่ะโอ้โห
シグサ、盾を出せ。
ダメだよ、死んじゃう。
มึงกะจะพุ่งไปอย่างนี้เหรอ
オウカが死んじゃう。
頼む、チグサ。俺は口だけのいけすかないやつになりたくない。他人を犠牲にしておきながら体も張れないやつに。
เย็ดเคมึงจะทำตัวเป็นสมเป็นลูกผู้ชายแล้วใช่ปะ
俺は。
อากอนอสมันแบบติดแล้วตอนเนี้ย
クラネルさん、リオン、離れます。
มามึงเจออากอนอสกูแน่ไอ้หน้า ไอ้หน้าหล่อตัวยักษ์ พวกคำรามเหรอหุ้ย
ファイアボルト！
มาโอ้โห พลังเหนือกว่าปะ วาย เดี๋ยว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 หัวหายแล้วมึงยัง ยังไม่ตายเหรอเชื่อทำยังไงอ่ะ มันฟื้นฟูเร็วมากเลยเหมือนไททันเลย อู้ เชดเค
ベル君。
มึงทำตัวสมเป็นลูกผู้ชายมาก
くっそ。ちくしょう。
桜花殿、桜花殿。
王か。
โอ้เจ็บนะ
クラネルさん、返事をしなさい。
ベル様。
โอ้แม่ง
ベル君、容体は？
息はありますが、傷が深い。
อ่ะฮะ
リオン、ここは任せます。千草殿、あとはお願いします。
行ってくれ、エルフ君。少しでも長く時間を稼いでくれ。ベル君は絶対に起きる。
เจ็ดเคเชื่อมั่นว่ะ
起きてあのモンスターを倒す。
神ヘスティア。
เวลสองไงนะท่าน
君だって見ただろ。ベル君ならやれるんだ。ベル君ならあのモンスターを倒せる。
อืมผมผมก็เชื่อ
わかりました。
<laughs> เอาจริงๆถ้าเรามองตาม logic ที่เรามีอะ skill อาร์โกนอตอะ
ベル君、目を覚ますんだ、ベル君。
skill ที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้มันมันก็มีสิทธิ์นะผมว่า
ベル君、みんな戦ってるんだ。あんな恐ろしい相手に向かって。君ならできる。君しかいないんだ。みんなを助けられるのは。立つんだ、ベル君。ベル君、ベル君。
神様、分かってるんです。聞こえてるんです。
ขนลุกอะเพลงมันแบบบิวชิบหายเลย
なのに体が
ไม่น่าไหวปะ
どうしても体が動かない。動け動け動けよ。戦わなきゃならないんだ。神様のために、みんなのために。
ใช่ใช่
もし英雄と呼ばれる資格があるとするならば、剣を取ったものではなく、盾をかざしたものでもなく、
ผู้ที่สร้างปาฏิหาริย์ปะ
癒しをもたらしたものでもない。
己を賭した者こそが英雄と呼ばれるのだ。
โอ้
仲間を守れ、女を救え、己をかけろ。
ปกป้องพวกป้องปกป้องผู้หญิงใช่ปะให้เดานะ
折れても構わん、くじけてもよい。大いに泣け。勝者は常に敗者の中にいる。
โอ้
願いを貫き、
思いを叫ぶのだ。
さすれば
それが
一番
格好のいい男だ。
พูดแบบเดียวกับปู่เขาเลยไอ้เฮเมสที่แม่งน่าสงสัยและปู่มันก็น่าสงสัยมากเบลตอนเนี้ย
あの人に
มันลุกขึ้นมาได้จริงด้วย
恥じないように、何よりも大切な仲間たちを救うために。
ベル様、
อันนี้คืออะไรอ่ะ
信じてるよ、ベル君。
象形を燃やせ。
โอ้จงลุกโชนว่ะ
願いを吠えろ。
อ๋อว่ะโอคานอสติดอีกแล้วว่ะมามึงเจออาร์คานอสเฟสสองแน่ โอ้ทุกคนแม่งดูหมดเลยว่ะ
リミットオフ。
Limit off คืออะไรอ่ะ ที่จำกัดถูกปลดปล่อยอย่างนี้เหรอ limit off อ่ะไม่รู้กูมั่ว เอาว่ะเอาว่ะพวกมึงก็สู้เว้ย
今は遠き森の空、無窮の夜天に散りばむ無限の星々。
この高速戦闘中に
愚かな我が声に
詠唱を。
今一度聖火の加護、
กำลังจะไล่เวทเหรอ
汝を見捨てし者に
なんて高い。
光の慈悲を。
อุ้ยอะไรอ่ะ
かけまくも賢き、いかなる者も打ち破る我が神よ。尊き天よりの導きよ。飛翔の好みに偽善なる御身の心力を。
โอ้กำลังไล่เวทด้วย
虫のいい話だ。分かってる。でも助けたい奴がいるんだ。頼む、お前を砕かせてくれ。
ให้ฉันขยี้แกเถอะ
北にさすらう風、
ขนลุกว่ะทำไมขนลุกวะอุ้ย
流浪の友がる。空を渡り荒野を駆け。
では私もとっておきを出すしかないですね。
เอาละว่ะเริ่มเอาจริงกันใช่ปะ แสดงว่าที่ผ่านมายังไม่ได้เอาจริงกันใช่ไหมเนี่ยโอ้สวย
星屑の光を宿し、敵を撃て。
มามา
ルミナスウィンド。
ถ่ายลมลูมินัส ถ่ายลมเป็นเทพเจ้าอย่างเงี้ยเหรอว้าว โอ้นี่คือเวทมนต์เลยเนี่ยโอ้โห อุ้ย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 
地をすべよ。神武東征。普通の御霊。
อ๋อนี่ก็ไล่เวทอีกคนหนึ่ง โอ้บีบอัดเหรอ มันเวทมันโกงจังวะ ไม่ดิกาวิตี้มันอะ
重力の結界。
อ๋อกาวิตี้จริงด้วย สวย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  อ่าอ่า ถ้าเขาโกงมากเลยแต่แต่มันมีขีดจำกัดใช่หรอ เอาวะ อ๋อไอเทมเวทมนต์
あれはクロッツォの魔剣。超えるオリジナルを。
โคตรแรงอะเวฟท่ามึงอะ
意地と仲間を計りにかけるのはやめなさい。
そうだ、ただの意地だ。
ทีเดียวแค่ทีเดียว
すまねえ。
โอเคโอเค แต่มันแรงมากนะแต่ใช้ได้แค่ทีเดียวเนาะ เอาแล้วไง
圧倒的な力の不条理に対して、そのたった一つのちっぽけな力で逆らう。
นี่แหละคือ skill ของอากอนอสใช่ปะ
すなわち英雄の一撃。
มา อู้ ไอเบลทำไมมึงแรงสุดเลยวะ โอเค จัดการได้แล้วปะ
あの一撃でさえも。
ยังยังไม่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ อ๋อมันต้องทำลายให้หมดทุกส่วนอย่างนี้เหรอ
僕のベルクラネルはもっと早く、も
ต้องรีบไปเผด็จศึกใช่ปะ
っと強く、
มา
もっと高く飛べるんだ。
โอเค ไม่รอจังหวะให้มันฟื้นฟูแล้วอย่างนี้เหรออ๋อ แค่ทำลายคริสตัลใช่ปะอู้ สวยสวยสวย ออร่าแม่งโคตรเลย โคตรฟุ้ง คริสตัลนี่เป็นของเบลใช่ปะ <laughs> จะได้เงินเท่าไหร่ปะ โอเค
やるじゃねえか、リトルルーキー。
ยอมรับไปยัง
ああ、ああ、見たぞ。このヘルメスがしかと見たぞ。素質がない。バカを言うなゼウス。
ซูด
あなたの孫は
หลานของคุณ
置き土産は本物だ。あなたのファミリアが残したラストヒーローだ。
ฮะอุ้ยทำไมขนลุกวะ
動くぞ、時代が動く。
ลาดแฟมิเลียของซูดนี่หรอ
必ずやこの目で見届けよう。この場所で、このオラリオの地で起こる歴史に刻まれる大事を、英雄たちの行く末を、その生と死を、親愛なる彼らが紡ぐ眷属の物語、ファミリア・ミースを。
อ๋อตามแห่งแฟมิเลียเหมือนชื่อตอนเลย หลานของซูดอย่างนี้หรอเบลอ่ะ
僕の見てた
โอ้เทพยิ่งใหญ่เลยนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันท้ายคลิปเนาะ
一人分の景色の中、君の色が当たり前になる。知らんかった
เฟย่า
心地いい距離やくだらない意地の張り合い、ほらまたすぐ
ものすごい角度だったんだよ。
<laughs> มาปาร์ตี้กันหมดเลยทุกคนเนาะ
っていうことがあったわけよ。飲んでました。頑張った。
อ๋อ <laughs> หน้าโลกิคือดูไม่ได้เลยเมื่อกี้ <laughs> ตัวละครน่ารักมากเลยเออหลังอะเห็นว่าคนดู อ๋ออันนี้คือเพลงจบของเรื่องนี้ใช่ปะ โอเคเพราะนะ อ่า end credit โอ้ โอ้โถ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 มึงเลือกที่นอนกันด้วย
頑張ったね、ベル君。
จบ โอเค ซีซั่นแรกก็มีประมาณนี้เนาะคนดู ถือว่า สนุกใช้ได้ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบผมแม่งพูดไม่หยุดแล้วมั้งในคลิปอะ <laughs> คือแม่งมันมีอะไรให้พูดหลายอย่างมากเลยแบบเอ้ยใช่ไหมไอ้นี่แม่งกันได้หว่าอะไรเงี้ย มันมีอะไรให้เราคุยเยอะมากเลย ผมดูไปผมยังรู้สึกเลยว่ากูพูดเยอะแล้วแบบว่าแม่งแต่แบบเออมันมันมีอะไรให้คุยหลายอย่างสนุกสนุกดีตอนคุยอะ โอเคให้คะแนนเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาไป แปดเต็มสิบแล้วกันสำหรับในตอนนี้ตั้งแต่ดูมาซีซั่นที่แรกก่อนนะ ถ้าซีซั่นหน้าสนุกขึ้นเดี๋ยวก็อัพคะแนนขึ้นถ้ามันสนุกน้อยลงก็ down คะแนนน้อยลง เออแต่ตอนนี้ให้แปดเต็มสิบถือว่าใช้ได้นะสนุกเลย อืมตอนนี้มีกี่ซีซั่นนะห้าซีซั่นแล้วใช่ปะณปัจจุบันนะ โอเคถือว่าใช้ได้เรื่องเนี้ย แล้วก็เนื้อเรื่องแบบตอนนี้คือไอ้บอส ประจำชั้นมันลงมาเพราะแบบมันสัมผัสได้ถึงแบบแรงเกลียดชังอะไรเงี้ยที่มีต่อเทพอะไรเงี้ยป่ะตามที่เฮเมสมันพูดนะซึ่งก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็คือสมเหตุสมผลเพราะว่าเฮสเตียปลดปล่อยพลังเทพออกมาแล้วมันน่าจะรู้สึกปาเลยแบบลงมาอะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เข้าใจได้ แล้วตรงเนี้ยแบบมันค่อนข้างที่จะเก่งมากใช่ป่ะมันแบบเก่งกว่า ไอ้บอสประจำชั้นทั่วไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบสู้กันยากนิดนึงต้องเอาคนหลายสิบคนมาช่วยกันลุมเลยตัวเนี้ย หนักหนักอยู่ โอเคแล้วก็แต่ละคนจะปล่อยเวทใหญ่กันมากใช่ป่ะ คุณคนผมฟ้าชื่อนะอัลฟาหรืออะไรนะผมจำชื่อเขาไม่ได้ทีเขาก็ปล่อยเวทแบบเป็นแบบเหมือนขาปีกแล้วก็แบบเอา item ตัวเองไปโยนใส่เต็มที่เลยเนาะริวก็แบบเปิด เปิด ulti เวทตัวเองมั้งแบบเป็นเหมือนเป็นเวท โจมตีคล้ายๆแบบเหมือนขึ้นพลังสีเขียวอะไรเงี้ยปิ้ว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  <laughs> ยิงมาโคตรใหญ่เป็นเวทที่ใหญ่มาก เป็นเวทที่แบบโอ้โหโคตรรุนแรงผมว่านะเวทเดี่ยวที่รุนแรงมากอืม แล้วก็ อีกคนหนึ่งอะที่มาจาก ไอ้แฟมิเลียที่แบบมันคล้ายๆเหมือนคนญี่ปุ่นอะ อันนั้นแบบเวทแรงโน้มถ่วง บีบอัดนี่เหรอเฮ้ยนี่เวทนั้นเวทนั้นผมถือว่าโกงมากเลยนะเอาจริงๆป่ะ โคตรโกงเลย แต่แบบมันใช้ได้แค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าคู่ต่อคู่ต่อสู้น่าจะเก่งมากใช่ป่ะ ถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ที่แบบเลเวลพอๆกันหรือต่ำกว่าเรานี่คือท่านน่าจะกดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆผมว่าและน่าจะกดได้นานกว่านี้ด้วยเนาะ โอเคทุกคนก็ช่วยกันมากเวฟก็แบบเอาอาวุธ อาวุธดาบเวทที่แบบมาฟันอะไรอย่างงี้ เป็นโคตรแรงเลยเขาบอกว่า แรงกว่าต้นฉบับอีกอย่างนี้เหรอโอ้สุดยอดนะเวฟอืม โอเค เหมือนเขาจะปลดล็อกตัวเองได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเอาความคิดตัวเองกับชีวิตพวกพ้องมาตั้งมาชั่งน้ำหนักกันอ่ะมันก็เป็นแค่ทิฐิของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วตอนนี้ก็ต้องให้เบลจัดการจริงอะ skill อากอนอต <laughs> เป็น skill ที่แบบพอมี skill เนี่ยผมผมเชื่อมั่นเบลว่ามันอาจจะทำได้อะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าเบลไม่มี skill นี้แล้วเฮสเทียบอกว่าเฮ้ยเบลสามารถจัดการได้แน่นอนผมบุกบอกเลยไอ้เฮียมึงโอยเด็กมึงเกินไปแต่พอเบลมี skill อากอนอส skill ที่สามารถพลิกสถานการณ์เหมือนฮีโร่ฮีโร่ได้คือ ผมก็เชื่อมั่นว่าโอเคมันอาจจะทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับประเด็นที่ต่อสู้กันไปแล้วก็ตอนท้ายคลิปทุกคนก็แบบมางานเลี้ยงกินดื่มกันแบบเฮฮาปาร์ตี้กันอะไรอย่างนี้ แต่แต่ มันมีประเด็นที่บอกว่าเฮเมสมันบอกว่าจะบอกฉันเฮเมสคนนี้ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วใครบอกว่าใช้ไม่ได้กันซุดอะไรอย่างเงี้ยหลานคนสุดท้ายของเฟมิเลียนายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ปู่มันใช่ซุดป่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ไม่ไม่น่าเกี่ยวป่ะผมไม่รู้นะ แต่แต่คำพูดของปู่กับของเฮเมสมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันมาก ไอ้เรื่องวีรชนอะไรเงี้ยมันแบบตอนที่มันจะปลุกเบลขึ้นมา ทำให้ผมสงสัยว่าปู่เบลคือซูดอย่างนี้เหรอ นี่ผมไม่รู้นะว่ามัน เป็นที่มาที่ไปอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่แต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจผมว่า วีรบุรุษคนสุดท้ายของเฟมิเลียซูดอย่างนี้เหรอ ซูดถ้าตามตำนานอะต่อให้เราแบบไม่ได้ฟัง เรื่องเทพหรือเราศึกษาเรื่องเทพแบบเป็นจริงเป็นจังอะเราก็ต้องเคยได้ยินชื่อเขาอะใช่ป่ะซุดอะไรอย่างเงี้ยโพไซดอนอะไรอย่างเงี้ยอ่า เราก็ต้องเคยได้ยินชื่อกันบ้างอะ ถือว่าเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่มากนะซุดอะ ถ้าเบลเป็นหลานเขาแสดงว่าแบบ โอ้โหมึงนี่ไม่ไม่ธรรมดานะ <laughs> เออศักดิ์มึงนี่ใหญ่โตมากเลยนะหลานของซุดอะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเนาะ The Last Hero อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคซึ่งซีซั่นนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย